สวัสดีค่ะค่ะพี่ประดิษฐ์พี่ฝันเรือนสุขอุ่นจ้าอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่ที่ห้าตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แปลงนี้ ยี่สิบ ไร่ ห้าร้อย กว่าต้น ไม่ใช้สารเคมี ใส่แต่อินทรีย์อย่างเดียว ทุเรียนประมาณ ห้า ปี เริ่มใช้มา สอง ปีแล้ว รู้จักทางอินเทอร์เน็ต
ทาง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 เฟซก็เลยลองทดลองใช้แรกๆก็สั่งมาสิบกระสอบลองทุเรียนเล็กก็มันเขียวดีแล้วก็ก็โอเคก็เลยเอามาใส่ทุเรียนใหญ่แล้วก็ปาล์มด้วยก็ก็โอเคเลยก็ใช้ตลอดเลย
ใส่ช่วงหลังหลังออกลูกช่วงทำใบ แต่งกิ่งเสร็จกิ่งเสร็จก็ใส่
หลังเก็บเกี่ยวถ้าทุเรียนก็ต้นหนึ่งประมาณสักสองกิโลดูใบด้วยดูทางใบถ้าว่ามันเหลืองหรืออะไรเราก็เอามาใส่
ใส่เพิ่ม
เพิ่มใส่เพิ่มตลอดบางทีก็สามเดือนใส่ทีหนึ่งก็ดูใบดูความสังเกตยอดมันจะตายตัวไม่ได้มันอยู่ที่พื้นที่มันอยู่ที่สภาวะอากาศของแต่ละหมู่บ้านมันไม่เหมือนกัน
ความแตกต่างคือยอดมันจะออกเสมอ ใบใหญ่ ใบหนา และทีนี้ไอ้พวกแมลงไม่รบกวน
ลดต้นทุน
ไม่เป็นเชื้อรา อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะ แต่พวกแมลงไอ้เทียไก่แจ้ พวกแมลงไอ้ปากกัดพวกนี้ มันไม่มี
ที่เอามาใส่ใส่สวนยางยางมันจะต้นจะอวบมองเห็นเลยเห็นเห็นเห็นมองด้วยตาเปล่าเลยที่ว่าเราไม่ใส่กับเราใส่เราจะสังเกตเห็นเลยว่าอ่า มันจะใหญ่ขึ้นประมาณนั้นแล้วก็ตัดกรีดเนี่ยเมื่อเปิดกรีดเนี่ยก็หน้ามันจะนิ่มแล้วก็น้ำน้ำยางจะเพิ่มมันเห็นได้ชัดสอบสีสีฟ้า
ก็คือตอนเริ่มใช้เริ่มใช้จากยางพาราก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ใช่ทุเรียน
ใช้ทุ เรียนก่อน
ทุเรียนก่อน
ทุทุเรียนสีชมพูก่อน
ทุเรียนก่อน รากมันก็แตกดีดินดีไส้เดือนเยอะ
ดินดี
ดินมันไม่แน่น
คุณใช่ใช่มันเป็น
ดินไม่แข็ง
มันสูตรแบบนี้มันก็บำรุงดินอยู่แล้วพอบำรุงดินดีต้นไม้มันก็แข็งแรงใช่ไหมพอต้นไม้แข็งแรงมันก็ทุกอย่างมันก็โอเค